แอปพลิเคชัน Zero Channel แจ้งเหตุจราจรและอุบัติเหตุขออนุญาตใช้แอปพลิเคชัน หนึ่ง ชั่วโมง ในการทดสอบความชัดเจนประจำวันเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับส่งข้อมูล และเป็นการ มีส่วนร่วมในกิจการสื่อสาร Channel แจ้งเหตุจราจรและอุบัติเหตุวันนี้ทำหน้าที่สื่อสารโดย Hotel Sierra Six Sierra Foxtrot Tango จราจรและอุบัติเหตุศูนย์ศูนย์หนึ่งโคชศรีเมืองปากน้ำสอง สมาชิกหรือผู้สนใจในกิจการสื่อสารร่วมทดสอบวสิบหกสถานีแรกวันนี้เรียนเชิญเรียกขานเข้ามาได้ครับ
Echo Three Uniform Quebec Bravo เพชรบูรณ์ศูนย์หนึ่งสองเปลี่ยน
Echo Three Uniform Quebec Bravo โคชศรีเมืองปากน้ำหนึ่งวหนึ่งวสิบหก
เพชรบูรณ์ศูนย์หนึ่งวหนึ่งตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ขอ ร่วมทดสอบสัญญาณกับทางสถานีรับสถานีได้วสิบหกห้าวหกสี่หนึ่งครับ
โคชศรี แก้ไขจราจรและอุบัติเหตุเพชรบูรณ์ศูนย์หนึ่ง Echo Three Uniform Quebec Bravo ออกอากาศในเขตพื้นที่เมืองเพชรบูรณ์ร่วมทดสอบวสิบหก สิบหกสี่ชัดเจนขอขอบคุณสถานีต่อไปวหนึ่งวสิบหกที่ขานเข้ามาได้ครับ
ขออนุญาตวหกอ่าไก่ป่าแปดหนึ่งสระบุรีเปลี่ยน
ไก่ป่าแปดหนึ่งสระบุรีวหนึ่งวสิบหก
กับคนศูนย์เน็ตคอนโทรล ไก่ป่าแปดหนึ่งสระบุรีวันหนึ่งเขตอำเภอหินกอง หนองแคจังหวัดสระบุรีเปลี่ยนอ่ารับศูนย์วสิบหกห้าสภาพภูมิอากาศในพื้นที่มีลมหนาวเปลี่ยนวหกสิบหนึ่งเปลี่ยน
ไก่ป่าแปดหนึ่งสระบุรีหนองแคหนองกองแก้ไขหนองแคสระบุรีวสิบหกสี่เพิ่มเติมสภาพอากาศพื้นที่หนองแคสระบุรีขณะนี้มี อากาศเย็นถึงหนาว รับฟังสิบหกสี่ข้อความชัดเจนเช่นเดียวกันขอขอบคุณสถานีต่อไปเพิ่มเติมวสิบหกเรียกขานเข้ามาได้ครับ
จราจรและอุบัติเหตุอำนาจเจริญศูนย์หนึ่งหกสอง
Echo Two Zero Alpha Bravo India จราจรและอุบัติเหตุอำนาจเจริญศูนย์หนึ่งวันหนึ่งวันสิบหก
ครับขอบคุณและสวัสดีในช่วงเย็นครับคุณติ๊ก อำนาจเจริญศูนย์หนึ่งครับร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันครับวันหนึ่งอำเภอบางละมุงครับจังหวัดชลบุรี และฟังจราจรและอุบัติเหตุได้บสิบหกสี่ชัดเจนหกสี่หนึ่งครับ
จราจรและอุบัติเหตุอำนาจเจริญศูนย์หนึ่ง Echo Two Zero Alpha Bravo India บางระมุงชลบุรีสิบหกสี่ชัดเจนขอขอบคุณสถานีต่อไปวหนึ่งวสิบหกเรียนเชิญครับ
Four Two Five Uniform Lima Charlie ครับผม
Echo Two Five Uniform Lima Charlie วหนึ่งวสิบหก
ที่เมืองฉะเชิงเทราครับ สิบหกสี่ชัดเจนครับผม
Echo Two Five Uniform Lima Charlie เมืองฉะเชิงเทราร่วมทดสอบวสิบหกสถานีที่สี่วันนี้จากฉะเชิงเทราถึงขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปลำดับที่ห้าวหนึ่งวสิบหกเรียกขานเข้ามาได้
จจระบัติเหตุจจระบัติเหตุห้าศูนย์ศูนย์เปลี่ยน
Echo One Uniform Romeo Echo จราจรและอุบัติเหตุห้าศูนย์ศูนย์โคจศรีเมืองปากน้ำหนึ่งวันหนึ่งวันสิบหก
ขอบคุณครับ ขอบคุณในคอนโทรลและเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกสถานีจจระบัติเหตุห้าศูนย์ศูนย์วหนึ่ง เทพรักษ์กมแปดจังหวัดสมุทรปราการรับ ทางจจระบัติเหตุ ระดับสี่วหกสิบหนึ่งเปลี่ยน
Echo One Uniform Romeo Echo จราจรและอุบัติเหตุห้าศูนย์ศูนย์โคจศรีเมืองปากน้ำหนึ่งเทพรักษ์กมแปดบางพีสมุทรปราการร่วมทดสอบความชัดเจนประจำวันรับฟังสิบหกสี่ชัดเจนขอนแก่น Audio Clear ขอขอบคุณสถานีต่อไปวันหนึ่งวันสิบหกลำดับที่หกเรียนเชิญครับ
จราจรและอุบัติเหตุสองห้าสี่
จราจรและอุบัติเหตุสองห้าสี่วันหนึ่งวันสิบหก
ครับอุบัติเหตุจราจรและอุบัติเหตุสองห้าสี่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสแจ้งเหตุจราจรและอุบัติเหตุ สภาพอากาศปกติ ตอนนี้ยังไม่มีฝนตกน่าจะคืนคืนนี้ครับจะตกคืนนี้ครับหกสิบหนึ่งเจ็ดสิบสามครับ
จราจรและอุบัติเหตุสองห้าสี่เมืองนราธิวาสร่วมทดสอบความชัดเจนประจำวันจากนราธิวาสถึงขอนแก่นสิบหกสี่ในพื้นที่ยังไม่มีปริมาณฝนตกแต่ฟ้าครึ้มค่ำคืนนี้อาจมีฝนตก สัญญาณเสียงนราธิวาสขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปวันหนึ่งวสิบหกสถานีที่เจ็ดเรียนเชิญครับ
จราจรและอุบัติเหตุวัชระแปดศูนย์สี่เก้า
วัชระแปดศูนย์สี่เก้าวันหนึ่งวสิบหก
สวัสดีสวัสดีครับท่านเน็กคอนโทรลและสมาชิกทุกท่าน แปดศูนย์สี่เก้าวสี่วสิบศูนย์สองเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ รับศูนย์ อุบัติเหตุและจราจรได้สิบหกสี่เปลี่ยนยี่สิบสี่นี้มี ปริมาณน้ำฝนโปรยปลายนิดหน่อยเปลี่ยน ผู้ใช้เส้นทางที่จะผ่านจังหวัดแพร่โปรดและ ระมัดระวังด้วยเปลี่ยน
วัชระแปดศูนย์สี่เก้าพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ขณะนี้มีฝนตกระดับเล็กน้อยในเส้นทางเพื่อนสมาชิกใช้เส้นทางผ่านพื้นที่จังหวัดแพร่โดยเฉพาะอำเภอเมืองขณะนี้มีฝนตกรวมทดสอบความชัดเจนประจำวัน ผ่านแอปพลิเคชัน Zero Channel แจ้งเหตุจราจรและอุบัติเหตุสัญญาณเสียงจากเมืองแพร่ ถึงบ้านไผ่ขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปวันหนึ่งวสิบหกเรียนเชิญได้ผ่านเข้ามาได้ครับ
จราจรและอุบัติเหตุสามเก้าหนึ่งเก้า ชาวบางบ่อเปลี่ยน
สามเก้าหนึ่งเก้าชาวบางบ่อวหนึ่งวสิบหก
สามเก หนึ่งเก้าวสี่งานขาวดำที่เดิมนะครับ ข้างเมืองโบราณครับยี่สิบสี่นี้รับศูนย์แจ้งเหตุจราจรและอุบัติเหตุได้วสิบหกห้าครับ อากาศเริ่มเย็นนะดูแลสุขภาพไปครับวหกหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งเก้าชาวบางบ่อร่วมงานสวดอภิธรรมงานขาวดำใกล้เคียงเมืองโบราณสมุทรปราการพื้นที่อำเภอเมือง สัญญาณเสียงจากเมืองสมุทรปราการถึงขอนแก่น สิบหกสี่ ขอบคุณสำหรับการร่วมทดสอบวอสิบหก เพิ่มเติมวอสิบหกสถานีต่อไปเพิ่มเติมขอเรียนเชิญเรียกขานเข้ามาได้ครับ
จราจรและอุบัติเหตุ แซด พี เค สามเจ็ดห้าสอง ว สอง เปลี่ยน
แซด พี เค สามเจ็ดห้าสอง วหนึ่งวสิบหก
ว หนึ่ง เขตสาทร กรุงเทพมหานคร รับฟังจราจรและอุบัติเหตุได้ สิบหก สี่ เปลี่ยน
แซด พี เค สามเจ็ดห้าสอง สาทรกรุงเทพมหานครร่วมทดสอบวอสิบหกสถานีรับได้ สิบหกสี่ ขอขอบคุณสถานีต่อไปลำดับที่ เก้า วหนึ่งวสิบหกเรียกขานเข้ามาได้
Echo Two Four India Victor Sierra เปลี่ยน
Echo Two Four India Victor Sierra วหนึ่งวสิบหก
ครับ สวัสดีครับ Hotel Sierra Six Sierra Foxtrot Tango Echo Two Four India Victor Sierra วหนึ่งตำบลแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ รับสัญญาณวสิบหกสี่ วหกสิบหนึ่งครับ ด้วยความขอบพระคุณครับ
Echo Two Four India Victor Sierra แพร่กษาเมืองสมุทรปราการร่วมทดสอบวอสิบหกประจำวันนี้สัญญาณเสียงจากสมุทรปราการถึงขอนแก่น สิบหกสี่ ขอขอบคุณสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีความสุข เรียนเชิญสถานีต่อไปลำดับที่สิบเรียกขันเข้ามาได้ครับ
ศูนย์จราจรจราจรและอุบัติเหตุสองเจ็ดเจ็ดเปลี่ยน
จราจรและอุบัติเหตุสองเจ็ดเจ็ดวหนึ่งวสิบหก
จราจรและอุบัติเหตุสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งเขตพื้นที่กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีรับสิบหกสี่หกหนึ่งเปลี่ยน
จราจรและอุบัติเหตุสองเจ็ดเจ็ดกบินบุรีปราจีนบุรีร่วมทดสอบวสิบหกสัญญาณเสียงจากปราจีนบุรีถึงขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปลำดับที่สิบหนึ่งวหนึ่งวสิบหกเรียกขานเข้ามาได้
ศรีสัตว์หนึ่งห้า
ศรีสัชนาลัยหนึ่งห้าถูกต้อง
วหนึ่ง อำเภอเมืองสมุทรปราการ รับฟังสิบหกห้าครับ
ศรีสัชหนึ่งห้าเมืองสมุทรปราการร่วมทดสอบวสิบหกประจำวันนี้เป็นลำดับที่สิบหนึ่งสัญญาณเสียงจากสมุทรปราการถึงขอนแก่นสิบหกสี่ ขอขอบคุณสถานีต่อไปลำดับที่สิบสองวหนึ่งวสิบหกเรียนเชิญเรียกขันเข้ามาได้ครับ
และอุบัติเหตุสองหกแปดรับศูนย์สิบหกห้าวสี่วสิบเขตอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเปลี่ยน
จราจรระเบิดสองหกแปดออกอากาศในเขตพื้นที่อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการร่วมทดสอบวสิบหกประจำวันนี้สัญญาณเสียงสมุทรปราการขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปลำดับที่สิบสามวหนึ่งวสิบหกเรียกขันเข้ามาได้ครับ
ยัดเบอร์หกจราจรอุบัติเหตุจราจรหนึ่งแปดสองหัวสองเปลี่ยน
จราจรและหนึ่งแปดสองวหนึ่งวสิบหก
จราจรหนึ่งแปดสองวสี่วสิบอำเภอศรีราชาชลบุรีรับสัญญาณของศูนย์สิบหกสี่หกสิบหนึ่งเปลี่ยน
จราจรและหนึ่งแปดสองศรีราชาชลบุรีร่วมทดสอบวสิบหกประจำวันสัญญาณเสียงระดับสี่ชัดเจนขอขอบคุณสถานีต่อไป เรียนเชิญได้ขานเข้ามาได้ครับ
จราจรและอุบัติเหตุสมุทรปราการศูนย์หนึ่งเปลี่ยน
Hotel Delta Four Zero Echo Alpha จราจรและเวทสมุทรปราการศูนย์หนึ่งโคจศรีเมืองปากน้ำสองแปดวหนึ่งวสิบหก
ขอบคุณครับสวัสดีครับสมุทรปราการศูนย์หนึ่งวสิบศูนย์สองซอยวัดศรีวารีน้อยรับจราจรและอุบัติเหตุสิบหกสี่ audio clear ครับเพิ่มเติมครับในพื้นที่มีปริมาณน้ำฝนระดับหนึ่ง หกสิบหนึ่งจุดสามครับ
Hotel Delta Four Zero Echo Alpha จราจรและอุบัติเหตุสมุทรปราการศูนย์หนึ่งโคจศรีเมืองปากน้ำสองแปดออกอากาศในเขตพื้นที่ซอยวัดศรีวรีน้อยบางนาตราดหลักกิโลเมตรที่สิบแปดบางพลีสมุทรปราการ ในพื้นที่มีฝนตกเล็กน้อยร่วมทดสอบวอสิบหกสัญญาณเสียงจากสมุทรปราการถึงขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณสถานีต่อไปลำดับที่สิบห้า เรียนเชิญได้ขานเข้ามาได้ครับ
แจ้งเหตุจราจรอุบัติเหตุลพบุรีศูนย์หนึ่ง
จราจรและอุบัติเหตุลพบุรีศูนย์หนึ่งวันหนึ่งวันสิบหก
ลพบุรีศูนย์หนึ่งวสี่วสิบพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี รับห้องศูนย์จราจรอุบัติเหตุ สิบหก ศูนย์ศูนย์
จราจรและอุบัติเหตุลพบุรีศูนย์หนึ่งแจ้งวสี่วสามสิบห้าพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีร่วมทดสอบความชัดเจนประจำวันลพบุรีถึงขอนแก่นสิบหกสี่ขอขอบคุณ สถานีต่อไปวันหนึ่งวันสิบหกเพิ่มเติมสถานีลำดับที่สิบหกเรียนเชิญครับ
แจ้งเหตุจราจรและอุบัติเหตุ จราจรและอุบัติเหตุศูนย์เก้าสองวสองเปลี่ยน
จราจรและอุบัติเหตุศูนย์เก้าสองวันหนึ่งวันสิบหก
ครับ สวัสดีครับ จราจรและอุบัติเหตุศูนย์เก้าสองแจ้งวสี่วสามสิบห้าครับกมสิบเจ็ดเทพารักษ์ครับ รับแจ้งเหตุจราจรได้ระดับห้าครับ
จราจรและอุบัติเหตุศูนย์เก้าสองคุตุไฟกอฟ ออสกาปาป้า แค่ จี พี โอ กอฟปาป้าออสกาเทพรักษ์หลักกิโลเมตรที่สิบเจ็ดบางพลีสมุทรปราการเริ่มทดสอบวสิบหก สัญญาณเสียงจากบางพลีสมุทรปราการถึงบ้านไผ่ขอนแก่นสิบหกสี่ ขอขอบคุณสถานีต่อไปลำดับที่สิบเจ็ดวหนึ่งวสิบหกเรียนเชิญได้ขานเข้ามาได้ครับ
จราจรและอุบัติเหตุจากจราจรอุบัติเหตุสองหนึ่งสามเป็น
จราจรและอุบัติเหตุสองหนึ่งสาม Echo Zero Tango Sierra Whiskey คชสีเมืองปากน้ำเจ็ดวหนึ่งวสิบหก
จราจรและอุบัติเหตุสองหนึ่งสามวสิบพื้นที่เขตพระโขนงกรุงเทพรับสิบหกสี่ชัดเจนเป็น
จราจรเลขสองหนึ่งสาม Echo Two Zero Tango Sierra Whiskey จราจรและอุบัติเหตุสองหนึ่งสามคชสีเมืองปากน้ำเจ็ด พระโขนงกรุงเทพมหานครร่วมทดสอบวอสิบหกสัญญาณเสียงระดับสี่ชัดเจนขอขอบคุณยังมีเพิ่มเติมอีกหรือไม่สองสถานีสุดท้ายวันนี้ วหนึ่งวสิบหกเป็นเชิญได้ขานเข้ามาได้ครับ